สวัสดีเช้าวันที่สิบเก้ามกราคมวันแห่งลมพายุดู พังหมดทุกที่ พายุมาแรงมากแต่คืนนี้ มาตอนตีสาม ครึ่ง นั่นน่ะดูนี่พังหมดเลย ต้นมงต้นไม้ หัก หมด ไม่มีใคร ใหญ่เกินธรรมชาตินะ พังพังหลายที่เลย ไฟดับด้วย วันก่อนที่มันมาตะวันวันซืนมายังลุกขึ้นมาดูแต่ไฟประดับ ไปตั้งไหนมาลุงแหลง <laughs> นี่ค่ะ โอ้โหโชคดี บ้านแม่มดไม่พังแต่ว่า โรงเรือนค่ะ <laughs> พี่อ๋องไปอยู่กลางโรงเรือนแล้วอ้าวควายมากินหญ้าตรงนี้ วันนี้จะมาพูดเรื่องข่าวใหญ่ประเด็นใหญ่สองประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่อง ของ ข่าวใหญ่วงของการกัญชาวันนี้วันที่สิบเก้าจะมีการประชุม เรียกประชุมระหว่าง สาธารณสุขกับปปสนะคะ หลายคนก็โอ้โหมันมันเป็นข่าวใหญ่เนาะ มันบ่มีอย่างเลยจะอธิบายให้ฟังการที่ปปสไปจับคนปลูกกัญชาก็เพราะว่าสาธารณสุขเป็นคนบอกว่ากัญชาเป็นยาเสพติดอ่าปปสบ่ได้มีความรู้เรื่องพืชเภสัชบ่ได้มีความรู้อย่างเขาเขียนกฎหมายอย่างไรปปสก็ทำตามนั้น เข้าใจหรือยัง ถ้าสาธารณสุขบอกว่ากัญชาคือพืชเภสัชไม่ใช่ยาเสพติดปปสก็จับไม่ได้ เท่านั้นเองไม่ได้มีอย่างกว่านี้ค่ะ ก็เหมือนกับ ประเทศอย่างประเทศอเมริกาแล้วกันมันบ่ฮู้จะเปรียบกับประเทศอย่าง เราก็เดินตามนะเรา เราเป็นประเทศที่ อ่า ไม่ได้เป็นมาประเทศมหาอำนาจนะคะเราเป็นประเทศที่เดินตามฉะนั้น เมื่อปปส เอ่อเขาจับก็เพราะว่า สาธารณสุขเป็นคนบอกว่ามันเป็นยาเสพติดเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรอย่างเลยเจ้า ไม่มีอะไรกิตติสอนบอกโอ้ยปปสไปขวางลำไปว่าอย่างคือปปส มัน ก็บอกแล้วไงมันอยู่ที่สาธารณสุขอย่างเดียวก็เหมือนอเมริกาพอเปิ้นปลดเปิ้นก็ปลดเลยทั้งประเทศเลยปีสองพันสิบแปดตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปนะคะ กัญชงถูกต้องตามกฎหมาย ทั่วประเทศ ทุกคน ก็ใช้ได้ถูกกฎหมายทั่วประเทศ แล้วกฎหมายยังให้ปล่อยผู้ที่ถูกจับ อยู่ในคุกต้องปล่อยออกมาหมด นะคะ อันนี้ก็คือว่าถ้าพื้นฐานกฎหมาย เราตาม ถ้าเราตาม เราจะตามประเทศอย่างอะ ถ้าเราตามอเมริกาก็เป็นตามนั้น เมื่อกัญชา ไม่ใช่ยาเสพติดแต่เป็นพืชควบคุม ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยจะใช้กันแบบบ้าบอคอแตกอย่างแบบนั้น ก็อยู่ที่ว่าการจะปลดปลดกี่ขั้นปลด อย่างไรบ้าง ในความเข้าใจของแม่มดเบื้องต้นก็คือว่าปลดเพื่อให้ประชาชนได้ปลูกใช้ในครัวเรือนรักษาตัวเอง แต่ถามว่าการค้าขายนั้นถ้าจะค้าจะขายกัญชา ในอเมริกาก็เช่นกัน ถ้าเราจะค้าจะขายกัญชาเราต้องไปขอใบอนุญาต ต้องไปทำให้มันถูกต้อง ในส่วนของกฎที่เขาตั้งไว้ ไม่ใช่ว่าอเมริกาใครอยากขายกัญชาก็ขายไม่ใช่นะคะ ใครอยากปลูกเพื่อการพาณิชย์ต้องไปขอใบอนุญาต อย่างตอนนี้ยกตัวอย่างเลยอย่างใบอนุญาต indoor ในรัฐแคลิฟอร์เนียถ้าปลูก indoor เนี่ยใบอนุญาต หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งจุดห้า million ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าในรัฐโอเรกอน ถ้าเราปลูกกัญชงเนี่ยใบอนุญาตประมาณ เอ่อแสนแสนก็เหรียญแสนสองหรือว่าแสนห้าเนี่ยจำไม่ได้เพราะว่าเราทำกัญชานะคะ แต่ว่าใบอนุญาตกัญชาตอนนี้ หนึ่งจุดสอง อืม million ดอลลาร์ไปที่บาทนะ อ่ะอันนั้นก็เหมือนกันค่ะถ้าถ้าถ้าเราเดินตาม อ่ากฎหมายที่ทางต่างประเทศเขาทำกัน มันก็จะมีรายละเอียดอยู่ แต่ว่าสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะใช้เพื่อตัวเองก็สามารถใช้ได้ แต่ไม่สามารถจะขายได้ เท่านั้นเองเจ้า